ทางเช่าราชาสมุนไพรถูกใช้ใน,นตำรับแพทย์แผนจีนมานานนับพันปีเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกายทางเช่าสายพันธุ์ทิเบตเป็นสายพันธุ์ที่มีศักยภาพมากที่สุดเพราะเนื่องจากสรรพคุณด้านการต้านทานโรคการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้เป็นอย่างดีสู่ยุคงานวิจัยมากมายทั่วโลกกว่า30ปีที่ผ่านมา เพื่อเปิดเผยความลับจากธรรมชาติของถังเช่านักวิทยาศาสตร์พบว่าถังเช่ามีอินทรีย์สารสําคัญกว่า6ชนิดที่มีประโยชน์ทางการแพทย์สามารถนํามาใช้ดูแลระบบสําคัญหลักของร่างกายแบบบูรณาการมากกว่าเห็ดชนิดอื่นๆประโยชน์ถังเช่ากับการดูแลระบบหลักของร่างกายแบบบูรณาการระบบการไหลเวียนเลือดน้ําเหลืองระบบการสื่อกระแสประสาทกาจัดของเสียในร่างกาย เพิ่มออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเพิ่มพลังงานเซลล์ป้องกันและฟื้นฟูเซลล์เสื่อมควบคุมปริมาณไขมันและน้ำตาลในเลือดดูแลระบบต้านทานให้แข็งแรงต่อต้านเชื้อราไวรัสและแบคทีเรียต่อต้านการเกิดเซลเล์มะเร็งปรับสมดุลฮอร์โมนถังเช่าเหตุเป็นยาจากประโยชน์ที่มากมายของถังเช่าถัางเช่าจึงเป็นเหตุที่ถูกนำมาใช้มากที่สุดจากความตั้งใจสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบัน ACX Herb เป็นฟาร์มเพราะเหตเลี้ยงถังเช่าสีทองเกรดพรีเมียมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยภายใต้มาตรฐาน GMP และ ISO 9001 2015แห่งเดียวในประเทศไทยที่สามารถตรวจสอบกระบวนการการผลิตจนถึงมือผู้บริโภคพร้อมใบรับรองปราศจากรหะหนักประลอดและตะกัว A.C.X Herb ได้ร่วมลงนาม M.O.U กับมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือเพื่อร่วมพัฒนาต่อการต่อยอดนวัตกรรมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในนามของคนไทยถังเช่าสีขาวหนึ่งในความภาคภูมิใจของคนไทยสายพันธุ์ที่ถูกค้นพบและจดสิทธิบัตรโดย A.C.X Herb หนึ่งเดียวในโลกทังเช่าสีขาวมีสารสำคัญสูงกว่าถังเช่าสีทองดังนี้ โครงการพัฒนาถังเช่าสีขาวของ A.C.X Herb ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ยุทธศาสตร์นานาชาติ Research and Development การวิจัยพัฒนายีนเพาะพันธุ์และหน่วยงานศูนย์ศึกษาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางพันธุวิศวกรรมเชิงพาณิชย์มหาวิทยาลัยนานาชาติคองวลนประเทศสหสาารัฐอเมริกา เอซีเอ็กเฮิร์บมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาสายพันธุ์ทางเช่าสีทองเพื่อเป็นทรัพยากรอันล้ำค่าของไทยสู่อุตสาหกรรมเห็ดเป็นยาแบบยั่งยืนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีร่วมกัน